หม้อ
ไม่มัน
อันนี้คือหม้อไฟแรงสูงไง
กลัวมากจริงๆ
พอ
หม้อไฟ
เดี๋ยวขอดูก่อนเป็นไง
ว้า
ว้าย ขอบไหมครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ตุ๊กก็มาจ่ายตลาดให้พี่เหว่งนะคะพี่เหว่งบอกว่าจะทำกับข้าวให้ทุกคนกินเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เหว่งจะทำเมนูอะไรนะคะ
เอ๊ะไข่
อันนี้น้องข้นจืดป่ะคะ ซอสหอยนางรม
โอเคเราจะลุยแล้วเมนูวันนี้ก็คือไข่ตุ๋นหม้อไฟแล้วก็ผัดผักสูตรพิเศษจากพ่อเองดูสูตรมาแล้วจริงๆ
ไม่แต่ตุ๊กเชื่อว่าอย่าตามสูตรเพราะพี่เหว่งชอบไม่ตามสูตร
ใช่เพราะนี่คือครัวมั่วๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะใช้หม้อไฟแบบนี้ไข่ตุ๋นนี่อยากช่วยทำอะไรตอกไข่ตีไข่ไหมตีไข่ ได้นะส่วนผสมง่ายๆไข่ไก่กระเทียมเจียวซีอิ๊วขาวพริกไทยนมข้นจืดซอสหอยนางรมน้ำเปล่าต้นหอมไข่ตุ๋นก็จะเป็นเบสของหม้อนี้มีการผัดหมูสับลวกกุ้งไปวางไว้ข้างบนโรยกระเทียมเจียวกับหอมนะครับ
อ
ไม่ยาก
ืม
นี่ ยากไหม เดี๋ยวมันก็จะเหลืองเขาเรียกกระเทียมเจียวโอเคเดี๋ยวหมดหน้าที่นี้หนูไปตอกไข่6ฟองให้พ่อนะ
โอ้
โอ้พี่ตุ๊ก ไข่ออนเซนนะคะ
ไม่เป็นไร
พี่ตุ๊กเอามาปนใช่หรือไม่
โอ้ God
พี่ตุ๊กเอาไข่ออนเซนมาปน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาวันนี้ไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
โอเค
Order Order นี่คือตีเยอะเห็น
เอาให้ละเอียด
เอาไว้ใส่พริกไทยตอนนี้เลย
เทมันจะ
ถ้าส่วนตามสูตรคือหมดเลยแต่ถ้าหนูรู้สึกว่าไม่อยากกินแบบเผ็ดนะก็ใส่นิดหน่อยให้มันหอมๆพอลูก
ไหนใส่แค่ไหน โอ้โห
น้อยไปเปล่า
ไม่ต้องใส่ก็ได้
มันจะไม่เผ็ดหรอกลูกถ้าเราใส่ไม่เยอะจริงคนให้มันเข้ากันลูกอย่าให้เป็นก้อนนะให้เป็นก้อนนะถ้ามันพอแล้วก็พอ
ยังไม่ละเอียดใช่ไหมคะ
เอาให้นั่นโอเค
นี่โอ้ โอ้โอ้
นมข้นจืดเทใส่ลงไปแล้วให้พี่จินคน เทไปเลย โอเค
เราจะกินกุ้งเหรอจินไม่ชอบกุ้งไง
อ้าวหนูก็ต้องกินเนื้อสัตว์บ้างสิลูกนั่นแหละเทลงไปเลยลูก
อืม โอ้ย
ตอนนี้เราได้ไข่นมหมูสับกุ้งถ้าในสูตรของเขานะครับเขาจะใช้น้ำเปล่านี่แหละผสมกับตัวซอสหลังจากนั้นเขาจะเทน้ำลงไปในไข่แล้วก็ผสมให้มันเข้ากันมันก็จะมีรสชาติของตัวไข่ตุ๋นเกิดขึ้นเวลาเราตุ๋น
ต้องผสมในหม้อเหรอคะ
ก็เขาทำอย่างเงี้ยสมมติว่าเราใส่ไม่หมด
ทำไมอ่ะ
ถ้าใส่หมดมันก็คือไม่มั่วดิก็ตามสูตรเขา
อ๋ออ่า
อันนี้นะ นี่แนะนำหลายคนเลยก็ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยพี่เพลง
อันนี้คือทีเด็ดปกติเขาก็ไปทำอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้
มันหอมเหมือนโชยุเหมือนใส่ซุปปลาแห้ง
แห้งปลาแห้ง
อ่าอ่ะอ่ะอ่ะ
ซุปปลาแห้ง ใส่ไปแล้วเนี่ยไข่ตุ๋นเราจะมีความหอมปลาแห้ง
อ่ะลองดู
จะบอกว่ามีความครีเอทีฟสูงมาก
ไม่ใช่ไข่ตุ๋นหม้อไฟธรรมดาเป็นไข่ตุ๋นปลาแห้งหม้อไฟสุดยอดเลยไข่ตุ๋นปลาแห้งหม้อไฟยอดเลยคิดได้ไงวะแล้วเราก็เอาไข่เนี่ยนะเทลงไประหว่างเทเนี่ยต้องกวนด้วยต้องตุ๊กหมุนให้หน่อย
อ๋อ อยาก
คนไปครับคนไปคนไปแค่นี้เองครับแค่นี้เองตุ๊กทำไฟใส่หม้อตั้งเทปุ๊บผัดผักต่อสุดยอดเลยเดี๋ยวมาดูสุดท้ายว่าจะหน้าตาเป็นยังไงแค่นี้เทลงไปเลยพืด
โอเค พอดีพอดี
เฮ้ยอันนี้หม้อใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนี่ต้องเติมอีก2ฟองนะดู
เดี๋ยวมีข้างบนอีกนะคะ
ไม่เป็นไรเราจะพยายามให้ดูสวยนะ
คนเขาต้องการความ perfect ไง
แล้วก็ใส่เข้าไป
โยนตรงกลางเลยค่ะ
นี่ติดไฟ
เพิ่มอีกไหมคะเพิ่มไฟอีกไหมคะ
อีกสักอันหนึ่งก็ดีนะสักอันหนึ่งแต่เดี๋ยวเราต้องดับมันตอนมันสุก
ว้าว
อ่ะ3อันละ
ร้อน
โอเคแค่นี้เองปึ๊บเรียบร้อยรอตั้งเวลา15 นาที6
รึด
โมงตรงเราจะลองเปิดดูตุ๊กคอยนั่งเฝ้าไว้เผื่อมันไฟไหม้ ไปเฝ้าตุ๊กไปเฝ้า
ไม่เดี๋ยว ไม่เอาฝาไปดิเผื่อมันฟึบแล้วตุ๊กจะเอาฝาปิดไปเลย
ไม่ มันต้องตุ๋นอยู่แล้วตุ๊กจะเอาอะไร
ไม่ใช่ถ้าไฟมันลุกไปถึงเพดานตุ๊กจะ
ไม่หรอก
เตรียมน้ำ ถังดับเพลิงดีกว่า
อะไรนะ
เดี๋ยว
เตรียมถังดับเพลิงดีกว่า
ถ้าอยู่มันลุกฟึดแล้วอย่างนี้ตุ๊กจะวิ่งหนีนะเปลวไฟขึ้นมานะตุ๊กจะปิดทันไงพี่ว่าอย่างคะ
อ๋อ รูตรงกลาง
โอเคครับอ่ะพี่จะผัด
ตุ๊กนั่งเฝ้า
มันไม่น่าจะอันตรายขนาดนั้นนะ
เราม
อันนี้ผัดีบรอกโคลีใช่ไหมคะ
ผัดผักน้ำมันหอย
ผัดผักน้ำมันหอยใส่บรอกโคลี
ง่ายมากเลยผัดผักพริกไทยเหลืออย่าไปทิ้งนะครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
เอาบาง
เรียบร้อย ปิดท้ายนิดหน่อยครับ
ด้วยน้ำเมื่อกี้น้ำซุป
ปลาแห้งดี
ซุปปลาแห้ง
ของดีจริง
ว้าว ควันฉุยเลย
หม้อ
ไม่มัน
อันนี้คือหม้อไฟแรงสูงไง
กลัวมากจริงๆไม่มันไม่ปลอดภัย
แต่พี่ว่ามันไฟเยอะไปว่ะนาวจริงๆมันใช้แค่2อันก็น่าจะพอ
ฮะ
เมื่อกี้นาวไม่น่าบอกพี่เลย
ไม่
ถ้าตอนแรกตุ๊กบอกว่ามันไม่พอหรือเปล่าต้องเต็มกว่านี้ถ้าเต็มกว่านี้ไฟถึงเพดานเลย
ไม่ นี่หม้อไฟ
นี่ดูไฟ จินมาดูนี่ดิลูก
จีนเฝ้าเร็วเฝ้าเร็วเดี๋ยวมันสุกกว่านี้แล้ว ดูจินหน้าตากังวล <laughs> ทำตัวไม่ถูก เราจะลดไฟออกมาหนึ่งอัน เรียบร้อย
เดี๋ยวขอดูก่อนเป็นไง
ว้าว
ว้าว ขอบไหมครับท่านผู้ชมครับไฟแรงเกินไปครับขอบเราจะโรยเลยแล้วกันเราไม่รอแล้ว
อ่า
มีความไหม้เล็กน้อย นี่ไงจินจะเสร็จแล้วลูก นี่ก็คือไข่เจียวเอ้ยไม่ใช่ไข่เจียวไข่ตุ๋นหม้อไฟ โรยเลยต้นหอม เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วเรียบร้อย
อ่า
ทุกคนเอามานะ เอานะ ว้าว นี่ เฮ้ยดีๆนะ
โอ้
มีกระเทียมของโปรดหนูด้วยกระเทียมเจียว
ไม่กิน
ว้าย
อุ้ย
อ้าว
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พ่อหิวเหรอ
เปล่าพอเก่งลูก
โอเค
ทุกคนชิมแล้วบอกรสชาติที่มันเป็นอย่างไร เค็มไหม หวานไหม อร่อยไหม ร้อนอ่ะ ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ ต้องเป่าก่อน เป็นไงลูก อร่อยไหม หรือไม่อร่อย ไม่ชอบ ใช่ไหม
ฉันชอบ
มีสิทธิ์ไม่ชอบได้นะลูก เราจะได้รู้ว่าเราจะปรับปรุงอะไร
มันยังไงอ่ะ
ไม่ฉันชอบแต่ว่า
อ๋อจินชอบเหรอ แต่เอาไม่ชอบกระเทียมเจียว
มันเกินคาดมากมันแบบละมุนมากละมุนลิ้นสุดๆเลยอร่อยแล้วมันมีความกลมกล่อมของกุ้งกับหมูสับกับกระเทียมเจียวเฮ้ยมันอร่อยมาก
เกิด อืม
เฮ้ยอร่อยนะ
จริงๆสูตรเขาไม่ธรรมดาแต่ผมดัดแปลงหน่อยนึงครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าอร่อยจริงๆ
อร่อย
ที่เหลือมันอร่อยแบบ เอ๊ะต้องคิดแต่ตอนนี้ไม่ต้องคิด
อันนี้
โอ้เรนนี่กินใหญ่เลย
จบไปที่ตรงนี้นะครับง่ายๆไม่สูตรของเราแต่เราเอามาทำเพิ่มแต่ว่าสูตรของเขาเองก็น่าจะอร่อยอยู่แล้วนะใครลองหาทางทำได้โคตรดีบอกเลย
สนุก
ฟันหลุด
เหมือนข้าวเลย
อะไรนี้ดีใจไหมลูก
หนูเม็ดข้าว
นะกินต่อได้ลูกเป็นไง
อร่อยมากเลย